บ้านใครมีตุ๊กแกบ้าง คอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตาม ไม่อย่างนั้นระวังตุ๊กแกผีไปหานะ ตุ๊กแกเจ้าที่ดวงวิญญาณ
ฉันเป็นดวงวิญญาณบรรพบุรุษ เป็นยายทวดที่เสียชีวิตไปหลายปี ด้วยความเป็นห่วงลูกหลาน จึงมาสิงอยู่ในร่างของตุ๊กแก จะได้ปกป้องลูกหลานให้พ้นจากอันตรายทั้งปวง
ตุ๊กแกผีสิงดวงวิญญาณ
ฉันเป็นดวงวิญญาณผีร้ายที่ไปผุดไปเกิดไม่ได้ จึงมาสิงสถิตอยู่ในร่างตุ๊กแกตัวนี้ ฉันจะคอยหลอกหลอนผู้คน ยิ่งฉันก่อกรรมทำเข็ญเท่าไหร่ ฉันก็จะมีพลังมากขึ้นเท่านั้น
ตุ๊กแกเจ้าที่เสียงร้อง
ฉันก็จะร้องตุ๊กแกแบบตุ๊กแกทั่วไป คนได้ยินจะได้ไม่กลัว
ตุ๊กแกผีสิงเสียงร้อง
แค่ร้องตุ๊กแกมันจะไปน่ากลัวอะไร อย่างเราต้องร้องใต้แน่ ใต้แน่ ใต้แน่ แค่คนได้ยินนะ รับรองขนหัวลุกสู้เลย แม่ได้ยินเสียงตุ๊กแกมันร้อง ตายแน่ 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 แบบนี้เหมือนหนูไหมคะ แม่ก็ได้ยินเหมือนกันลูก เหมือนมันกำลังแช่งเราสองคนเลยค่ะแม่
ตุ๊กแกเจ้าที่การหลอกคน
ตุ๊กแกเจ้าที่อย่างฉันไม่หลอกใครให้กลัวหรอก จะหลบอยู่หลังตู้แบบเงียบๆ ไม่ค่อยออกมาให้ใครเห็น ได้ยินเสียงคนมา เดี๋ยวเราไปหลบก่อนนะ
ตุ๊กแกผีสิงการหลอกคน
ฉันจะโผล่ไปให้คนเห็นบ่อยๆ ทำตาโตใส่ ราวกับจะจ้องกินเลือดกินเนื้อ และอ้าปากกว้าง โชว์ฟันแหลมคม แม่คะ ดูตุ๊กแกตัวนั้นสิ น่ากลัวจังเลย ตัวก็ใหญ่ตาก็แดง นั่นสิลูก แม่ก็ว่า ทำไมมันถึงน่ากลัวแบบนี้เนี่ย
ตุ๊กแกเจ้าที่อาหาร
อาหารของฉันก็จะเป็นแมลงที่บินว่อนตามหลอดไฟแบบนี้แหละ เดี๋ยวฉันไปหาอะไรกินก่อนนะ แมลงเยอะแยะเลย
ตุ๊กแกผีสิงอาหาร
อาหารอันโอชะของเราก็คือเนื้อมนุษย์ยังไงล่ะ เราจะรอที่จังหวะมนุษย์เผลอแล้วก็จะกระโจนไปกัดเนื้อมัน ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเนื้อแหว่งก็จงระวังตัวไว้ดีๆ ทำไมตุ๊กแกตัวนั้นจ้องเราเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อเลยอะไปหาแม่ดีกว่า
ตุ๊กแกเจ้าที่ความเชื่อ
ตุ๊กแกเจ้าที่อย่างเราจะร้องเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น แม่คะ ตุ๊กแกตัวนั้นน่ะมันร้องติดต่อกันตั้ง 11 ครั้งแล้วนะคะ งั้นก็ดีเลยสิลูก ถ้าตุ๊กแกร้อง 11 ครั้งเนี่ย โบราณเขาบอกว่าจะทำให้เราร่ำรวยเงินทอง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา หู งั้นเราต้องเลี้ยงมันไว้แล้วนะคะแม่
ตุ๊กแกผีสิงความเชื่อ
ปกติตุ๊กแกจะร้องเฉพาะตอนกลางคืน ถ้าตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน แสดงว่าจะมีลางร้ายเกิดขึ้น แม่คะตุ๊กแกมันร้องตั้ง6 ครั้งแน่ ตายแล้วตุ๊กแกร้องตอนกลางวันต้องมีลางร้ายเกิดขึ้นแน่เลยแล้วที่มันร้อง6 ครั้งเนี่ยหมายความว่าเจ้าของบ้านจะได้รับความเดือดร้อนคับแค้นใจ ถ้าอย่างนั้นเราต้องไล่มันออกจากบ้านนะคะแม่
ตุ๊กแกเจ้าที่อาฆาต
เราไม่คิดอาฆาตใครเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
ตุ๊กแกผีสิงอาฆาต
ใครที่มันคิดจะทำร้ายฉัน ฉันจะฆ่ามันให้หมด
ตุ๊กแกเจ้าที่แปลงกาย
เราไม่มีอิทธิฤทธิ์ขนาดนั้นหรอกจึงไม่สามารถแปลงกายได้
ตุ๊กแกผีสิงแปลงกาย
ตุ๊กแกผีสิงอย่างเราก็จะสามารถแปลงกายได้ แม่คะทำไมท่าทางแม่ดูเปลี่ยนไปอะคะไม่เหมือนแม่คนเดิมของหนูเลยแล้วใครบอกว่าฉันเป็นแม่กันล่ะฉันเป็นตุ๊กแกผีตั้งหาก แหว